คลิปนี้จะพาเพื่อนๆย้อนกลับไปตอนที่อิงไปพักที่ป่าตองกันอีกสักหน่อยนะคะ โรงแรมที่อิงพักอยู่อะค่ะ มันจะอยู่ทางไปหาดกะหลิม ซึ่งเยื้องๆกับโรงแรมมันก็จะเป็นหาดกะหลิม แล้วมันก็จะมีอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติจะมาดูพระอาทิตย์ตกกันค่ะ ซึ่งในช่วงกลางวันเองก็เช่นกันนะคะ ที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมานอนอาบแดดแล้วก็เล่นน้ำตรงจุดนี้ค่ะ แต่ตรงนี้หาดทรายไม่ได้เนียนมากอย่างหาดป่าตองนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะมีโขดหินเยอะด้วยค่ะ แต่วิวสวยบรรยากาศดีแล้วก็คนไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่นะคะ และจุดนี้ก็คือจุดที่อิงเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ บรรยากาศยามเย็นผู้คนก็จะมานั่งดูวิว หาซื้อของกินมานั่งเล่นกัน แล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกค่ะ อิงกับพ่อๆก็เดินออกมาจากโรงแรมแค่ประมาณ 5 นาทีเองนะคะ อยู่ดีๆพ่อๆก็นึกอยากจะเล่นน้ำตอนเย็นขึ้นมาค่ะ ก็เลยพากันมาตรงนี้นะคะ เพราะอิงคิดว่าจะพาลูกมาดูพระอาทิตย์ตกด้วยค่ะ ซึ่งมาไม่ทันนะคะ ทุกคนค่ะ จะบอกว่าพระอาทิตย์มันตกลงไปแล้วค่ะ แต่ก็โอเคอยู่นะคะ เพราะว่าได้แสงยามเย็นหลังจากที่พระอาทิตย์ตกก็สวยงามอยู่พอสมควรเลยค่ะ พอพ่อมาถึงนางก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ถอดเสื้อแล้วก็ลงไปว่ายน้ำเลยค่ะ ส่วนอิงก็ให้ลูกสาวนั่งเล่นทรายรอพ่อๆค่ะ อิงไปอยู่ป่าตอง 12 วัน ทุกคนจะบอกว่าอิงไม่แตะน้ำทะเลเลยนะคะ เป็นคนหนึ่งที่ชอบทะเลมากกว่าภูเขา แต่ว่าไม่ได้ชอบเล่นน้ำทะเล แต่จะชอบสัมผัสบรรยากาศทะเลค่ะ ส่วนลูกสาวเองก็เช่นกันนะคะ มาเที่ยวทะเลรอบนี้คือนางไม่ได้ลงทะเลเลย เพราะว่ามาป่าตองนะคะ นางป่วยอยู่สองสามรอบอะทุกคน เวลาพาน้องออกข้างนอกน้องจะมีอาการเพลียแดดนะคะ แล้วก็จะมีอาการไข้ขึ้นค่ะ แล้วอย่าว่าแต่น้องเลยทุกคน อิงมาป่าตองรอบนี้นะคะ เวลาอิงออกข้างนอกแล้วแดดร้อนจัดอะเป็นอะไรที่ปวดหัวมากนะคะ กลับเข้าโรงแรมแต่ละทีคือแบบต้องอัดยาทุกทีเลยค่ะ อาจจะด้วยสภาพอากาศที่มันแตกต่างจากที่เราอยู่ตุรกีนานๆนะคะ พอกลับไปแล้วเหมือนร่างกายเราปรับตัวไม่ทัน แต่ยังไงก็ตามแต่อิงก็ยังคงชอบอากาศร้อนมากกว่าอากาศหนาวอยู่ดีค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาตรงนี้ก็ลองแวะไปนั่งเล่นกันดูนะคะ บรรยากาศดีมาก